บุโรทั่ง car touring นะครับไม่ได้หมายความว่ารถแย่นะครับเพียงแต่ว่าหมายความว่ารถเก่าที่เอามาใช้แล้วในการทำรถท่องเที่ยว หรือใช้เดินทางไกลนะครับ ซึ่งเป็นราคาประหยัดหน่อยนะครับ ทีนี้ วางเครื่องจะเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ ผมให้ดูนี่เชื่อมแท่นเครื่องนะครับมา ในการวางเครื่องนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญการครับนะครับ นี่ ตอนนี้ทำแท่นเครื่องเดี๋ยวนี่คอมแอร์กับ ไดชาร์จวางพอดีแล้วครับนะ ต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ ฝีมือในการเชื่อมหน่อยครับเพราะมันอันตราย เพื่อความแน่นหนาครับ นี่ทำแท่นเครื่องครับนี่วางเรียบร้อยแล้ว นะครับ วันนี้ก็เลยเอามาให้ดูนะครับ เป็น เผื่อท่านใดอยากจะ ทำหรืออยากจะเอารถเก่าที่มีอยู่แล้วเอามา ใช้ในการขับท่องเที่ยวหลังเกษียณหรือหลังจากรถที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ ที่ว่าขายทิ้งเอามาทำนะครับผมก็ กะว่าจะมาทำรถพาแคมป์คาร์นะครับเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวจะให้ช่างเขาต่อเติมให้ นะครับ ให้ทำเป็นที่พักอะไรเขาว่ากันครับ นะครับแค่นี้ก่อนนะครับตอนนี้ ขอบคุณครับ